วันนี้พูดถึงเรื่อง ความเงียบคือการยอมรับ เมื่อพูดถึงผู้นำ ความนิ่งเงียบเป็นอวัจนภาษาอย่างหนึ่ง ที่สื่อว่า เห็นด้วย และอนุญาตโดยบอกว่า สิ่งที่คุณกำลังทำนั้นมันดีแล้ว มีภาษาละตินเก่าแก่กว่า ก็คือใช้คำว่าการเงียบก็คือการยอมรับ ควรพูดได้เมื่อยังพูดได้ ไม่มีบิดาแห่งคริสตจักรยุคแรกหรือผู้นำคนใดอยู่นิ่งเฉยเลย นะคะ เพราะ สิ่งหนึ่งที่มันจะคืบคลานเข้ามาในชีวิตของผู้ที่พวกเขารัก และรับผิดชอบ พวกเขาพูดเพราะว่าสิ่งนั้นมัน ทำลายล้าง หรือมีพิษร้าย และอันตรายถึงชีวิต สามารถ แพร่กระจายเหมือนเชื้อยีสต์ อัครทูตยอห์นกล่าวว่า ทั่วทั้งโลกอยู่ใต้การควบคุมของมารร้าย นะคะ1 ยอห์นบทที่5ข้อ19มีกระแสความชั่วร้ายหลั่งไหลต่อเนื่องในสังคม เป็นความชั่วร้ายหลบเร้นที่บ่อนทำลายที่สุด ใช่แล้วมันอำพรางอยู่ในคราบของสิ่งดี กระแสอันหลอกลวงนี้ถูกเรียกว่าวิถีของโลกนี้ค่ะในเอเฟซัสบทที่2ข้อ2ให้พิจารณาในแง่นี้ ในแม่น้ำถ้าคุณจะทวนน้ำก็เพื่อจะขึ้น ไปต้นน้ำ เราอยู่ในโลกซึ่งมีกระแสที่มันไหลไป และกระแสเหล่านี้ ต่อต้านอาณาจักรของพระเจ้าโดยตรง แต่สิ่งที่อันตรายก็คือ พวกมันเจ้าเล่ห์ เพราะว่า มันซ่อนอยู่ใต้หน้ากากสิ่งดี ถ้าเราไม่พูดตรงไปตรงมา สิ่งนี้ก็สามารถเทียบได้กับการ ยกไม้พายออก แล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปตามกระแสน้ำ เราอาจจะยัง หันหัวไปทางต้นน้ำ ยังมีเปลือก ทั้งคำพูด และการกระทำที่ยังเหมือน christian แต่พี่น้องคะ แต่เราจะไหลไปตามกระแสศีลธรรมของสังคม ในสมัยของเรา และจะไม่เกิดผล การยกไม้พายขึ้น ก็แปลว่า เราหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าอันน่ากลัว ถึงกระนั้น สิ่งที่เราไม่เผชิญหน้า จะไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เอ็ดมันด์เบิร์กเขียนไว้ว่า สิ่งที่จะทำให้ความชั่วร้าย จะมีชัย ก็แค่ เมื่อคนดีไม่ลุกขึ้นมาทำอะไร รูปเคารพทางวัฒนธรรม ในความคิดจิตใจของผู้เชื่อ ยิ่งพัฒนาการเกาะกลุ่มอย่างเข้มแข็งขึ้น เมื่อผู้นำยังนิ่งเงียบไม่ทำอะไร เมื่อการหลอกลวงเพิ่มขึ้น ในที่สุด สิ่งที่เรายอมอดทนอดกลั้น จะทำให้เราไม่รู้สึกตัว คราวนี้ เราเห็นอกเห็นใจ และ แม้แต่เห็นพ้องกับสิ่งที่มันบ่อนทำลายพละกำลังเหนือธรรมชาติของเรา เราไม่สวนกระแสวัฒนธรรมอีกต่อไป และในสุดก็กลายเป็นวัฒนธรรมย่อยของเราไป เรามีป้ายติดว่าเราเป็นศาสนาคริสต์ แต่ไม่ได้เป็นทูตแห่งฤทธิอำนาจ แต่กลับกลายเป็น เหมือนกับเป็นตัวแทนของความสับสน โลกรอบตัวเราสงสัยว่า เราเห็นคริสตจักรของคุณนะ เราฟังดนตรี และคำสอนที่เต็มไปด้วยความรัก และพระคุณของพระองค์ แต่คำถามก็คือ แล้วไหนล่ะ หลักฐานที่แสดงว่าพระเจ้าของคุณน่ะมีฤทธิ์อำนาจ พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ของคุณน่ะ อยู่ที่ไหน อาจารย์เปาโลกล้าประกาศว่า ผู้ซึ่งประกาศตัวเป็น christian แต่ เห็นพ้องกับกระแสของโลก ความจริงแล้ว เป็นศัตรู ตัวยงต่อไม้กางเขน ใช่แล้ว คุณเป็น christian แต่ปากคุณเป็นศัตรู นะคะเพราะว่าดังที่ข้าพเจ้าเคยพร่ำเตือนท่าน และบัดนี้ก็เตือนอีกด้วยน้ำตาว่า มีหลายคนที่ใช้ชีวิตอย่างเป็นศัตรูต่อไม้กางเขนของพระคริสต์ ปลายทางของพวกเขาก็คือความพินาศ พระของเขาคือกระเพาะ เขาภูมิใจในสิ่งที่ควรอับอาย ปักใจอยู่แต่กับสิ่งที่เป็นฝ่ายโลก แต่เรา เป็นพลเมืองสวรรค์ และเราเฝ้ารอคอย องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระผู้ช่วยให้รอดจากสวรรค์คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ในฟิลิปปีบทที่3ข้อ18ถึง20ขอให้อ่าน ข้อแรกอย่างรอบคอบ ประการแรกนะคะมีหลายคน ประการที่2สิ่งที่แสดงว่าพวกเขาเป็นศัตรูไม่ใช่คำพูด เพราะพวกเขายอมรับพระเยซูด้วยปาก เขาอ้างว่ารู้จักกับพระเจ้าองค์นี้ แต่ปฏิเสธพระองค์ด้วยการกระทำของพวกเขาในทีตัสบทที่1ข้อ16พี่น้องคะ christian แบบนี้นะคะ พวกเขาอำพรางตัวด้วยเปลือกชอบธรรม แต่แสดงตัวว่าเป็นศัตรูจากพฤติกรรมของพวกเขานั่นเอง ซึ่งถูกขับเคลื่อนโดยกิเลส ของเนื้อหนัง ได้แก่อะไรบ้าง ตัณหา ความสนุก ความเพลิดเพลิน สถานภาพ ความเป็นที่นิยมชมชอบ ความชั่วร้ายทางเพศ การชอบนินทา การอีกมากมาย อาจารย์เปาโลพูดแบบตรงไปตรงมา เขาเผชิญหน้าและไม่อดกลั้นเลย ถ้าเราลองอ่านจดหมายฝาก ของอาจารย์เปาโลจะเห็นว่า อาจารย์เปาโลตักเตือนเรานะคะเรื่องพฤติกรรมที่ไม่อยู่ในทางพระเจ้าและเป็นแบบโลก แต่ขอให้จำไว้ว่าแท้จริงแล้วนี่แหละคือพระวจนะของพระเจ้าซึ่งผ่านมาทางปลายปากกาของอาจารย์เปาโลที่มาถึงพวกเรา การเผชิญหน้าตรงๆโดยประกาศสิ่งซึ่งพระวจนะของพระเจ้าบอกไว้นั้น เป็นทางเดียว ที่จะโค่นล้มป้อมปราการเหล่านี้ลงได้นะคะ ถ้าเราไม่คัดค้านโดยตรงด้วยพระคัมภีร์ มันก็เท่ากับว่าเรายอม ให้ป้อมปราการทางปรัชญาเหล่านี้ มีความแข็งแกร่ง ในความคิดจิตใจของผู้เชื่อต่อไป รวมทั้ง ในใจของผู้หลงหาย การที่เราแบบปิดปากเงียบ ไม่ยอมพูดอะไร เปิดโอกาส ให้สิ่งชั่วร้ายมันมีอิทธิพลมากเรื่อยๆนะคะ ผลที่แตกต่างก็คือพระเยซูสรุปอะไรกับคริสตจักรของเรา คำพูดเหล่านี้ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับคนใจเสาะ พระองค์ตรัสชัดเจนว่าผู้ซึ่งเชื่อคำสอนเท็จ จะทนทุกข์แบบแสนสาหัส นอกจากจะกลับใจและจะเป็นหมายสำคัญและทุกคริสตจักรจะรู้ว่า พระเจ้าตรวจดูความคิดและเจตนาเสมอ และจะประทานแก่เราแต่ละคนอย่างที่เราสมควรได้รับ ในวิวรณ์บทที่2ข้อ22 23ข่าวดีก็คือ พระองค์ตรัสแก่ผู้ที่ไม่ยอม ให้กับ สิ่งชั่วร้ายผู้ซึ่งยึดมั่นต่อพระวิญญาณและพระวจนะของพระเจ้าว่า พวกเขาจะได้รับสิทธิอำนาจเหนือประชาชาติ เป็นสิทธิอำนาจเดียวกันกับที่พระบิดาของเราประทานแก่พระเยซูค่ะ ผลนั้นมันช่างแตกต่างกันมากทีเดียว ฝ่ายหนึ่งรับผลร้ายอันน่าหวาดหวั่น และอีกฝ่ายรับบำเหน็จรางวัล ที่เกินจินตนาการ ความเสียหาย เมื่อไม่ใส่ใจคำสั่งสอนเหล่านี้อย่างรอบคอบนั้นมากเกินจะมองข้ามได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสิ่งเหล่านี้มาจากพระโอษฐ์ของจอมกษัตริย์ผู้คืนพระชนม์โดยตรง สิ่งเราต้องลงมือทำนะคะ เยเซเบล กดดันผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าให้หุบปากเงียบ และถึงขั้นจะประหารไปหลายคน มีเพียงคนเดียว ที่เต็มใจพูดในพระนามของพระเจ้า ถึงกระนั้น ก็ให้ดูสิ่งที่พระเจ้าเต็มพระทัยทำเพื่อผู้นั้นด้วย พระองค์ปกป้อง พระองค์จัดเตรียม และสนับสนุนเขาด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่มันเหนือธรรมชาติ ซึ่งยังคงทำให้เราประหลาดใจในปัจจุบันด้วย ถึงทุกวันนี้ก็ตามนะคะ พระเจ้า ยังมองหาผู้ที่จะยืนหยัดและพูดความจริง นี่ไม่ใช่แค่พยายามจับผิด เราไม่ใช่นักล่าคนบาปบอกกับตนเอง แต่ในขณะเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน เราต้องไม่ยอมปล่อยตนเองให้กลัว จนปิดปากเงียบ เงียบเฉย มัวแต่กังวลว่า ใครก็จะมองว่าเราเป็นยังไง คนอื่นจะมองว่าเราล้าหลังไหม ไม่อดทนอดกลั้นหรืออื่นๆ ขั้นแรกคือ ต้องฟังคำเตือนนี้ในชีวิตของคุณเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงหลุดพ้นจากบาปที่คุณเคยยอมอยู่ใต้อิทธิพลของมันในอดีต และเมื่อคุณเป็นอิสระแล้ว ขอให้เริ่มช่วยคนอื่นให้เป็นอิสระด้วย โดยการขมักเขม้น ตักเตือนเขาให้เห็นถึงอันตรายของบาป อาจารย์เขียนไว้ว่า พร้อมที่จะลงโทษทุกการกระทำที่ไม่เชื่อฟัง หลังจากท่านได้เชื่อฟังอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ใน2โครินธ์บทที่10ข้อ6ถ้าคุณ ไม่ชอบการเผชิญหน้า ทำอย่างนี้นะคะ ทูลขอค่ะ ทูลขอพระเจ้า ประทานความรัก ให้รักคนอื่น ซึ่งนั่นแหละมันจะผลักดันให้คุณน่ะเผชิญหน้ากับพวกเขา ถ้าคุณรักมากพอ คุณจะกล้าเผชิญหน้า ให้สิ่งนี้เป็นเป้าหมายต่อไปของคุณที่จะเอาชนะ จากนั้นโดยพระคุณพระเจ้า คุณจะสามารถช่วยคนอื่นให้ชนะได้ด้วยค่ะ รักจริง ต้องกล้าเผชิญหน้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์หน่อย